นี่นะครับ ไปเลย ก็จะไป ขึ้นเขานะครับประมาณ500เมตรนะครับภายในวัดนะ อันนี้เราไม่รู้ว่าจะมีอะไรนะครับก็มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าตรงนี้เราก็ยังไม่เคยขึ้นมานะครับ ระวังรถสวนมาด้วย
เฮ้ยเชีย ตั้งนานไม่
เบาๆหน่อย
อยู่ตั้งนานไม่มา
ไปได้
เขาก็คงคิดเหมือนเราแหละ
ไม่มันทางขึ้นอ่ะมันไม่ใช่ทางลง
นี่มัน
เฮ้ย
ขึ้นลงทางเดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอ้โหทาง
เฮ้ย เฮ้ย เชีย
อันนี้คือนอกแผนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ร่วมลุ้นกันได้ครับ นี่ครับก็ ขึ้นไปแล้วครับ เบาๆเผื่อมีรถสวน นี่ครับ นี่ครับเราเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเขานะครับมีรถมาคันนึงครับไกลๆ นะ ก็จะขึ้นไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วูบ โอ้ โอ้ รู้สึกว่าจะหนัก ของกินนะครับเราก็โยนเข้าของกินออกไปนะครับเพื่อให้รถไปต่อได้นะครับระวังรถสวนนะครับ โอ้โห อาจจะกระเด้งกระดอนหน่อยนะครับ นี่
โอ้ย้
โอ ย
ว่ามันดัง
นี่ครับขึ้นมามีน้องหมาโอ้โห นั่น
พี่คือผู้พิชิต
แล้วก็ตกลงกันแล้วนะครับก็จะมีคนรออยู่ข้างล่างแน่นอนอ้าวทำไมไม่จอดซ้ายเนี่ย
ก็มันใกล้ๆ
ข้างล่างอยู่ใกล้ๆ
เมื่อกี้นะครับเราก็ ขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ รถเราก็จะ จอดอยู่ตรงโซนนี้นะครับเดี๋ยวจะ ขึ้นบันไดไปนะครับ ก็มีพญานาค ซ้ายขวานะครับ นี่ หัวพญานาคของที่นี่ก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ พญานาคนาคีนะ ทางซ้ายเป็นพญานาคนาคี ทางขวาเป็นพญานาคนาคานะครับ นี่นะครับก็เดินขึ้นไป ดูแล้วไม่สูงมากนะครับแต่ว่า จะมีขึ้นไปอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าเพิ่งจะมาครั้งแรก ของจุดนี้นะครับ พระมหาเจดีย์เทพ นะครับขึ้นไปด้วย จิตใจมุ่งมั่นอีกแล้ว อันนี้หันไปดูข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับขึ้นไปต่อ ครับก็ มีลำตัวพญานาคครับ ทางเฉียงขวาเป็นทิศ ตะวันตกนะครับ โอ้แดดจะ แยงตานิดนึง โอเคครับขึ้นไปแล้ว นี่ครับก็เดินขึ้นไปนะครับ โอ้ข้างบนนั้นท้องฟ้าดูสวยมากครับ ดูฟ้านะครับ ก็จะ หายใจลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า หน้าใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็เดินขึ้นเขานะครับ โอ้แดดแยงตานะครับมาทางด้านขวานะครับ ใช้มือป้องกล้องไว้ พระมหาเจดีย์เทพนิธากร โอเค ถึงแล้วครับ นี่เจอพระมหาเจดีย์ นะครับ แล้วก็ มี รูปปั้นนกยูง นะครับ แล้วก็ดูดิ มีรูปปั้น อันนี้เป็น ยักษ์อสูรสี่มือนะครับ เท้าทัตตรัตน์ เนี่ย ถือธนูถือจักรถือคันธนู ก็ ข้างบนจะมีวิวนะครับ แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุ เดี๋ยววนไปทางซ้ายก่อนนะครับ นี่เป็น สุพรรณหงส์นะครับ อันนี้เป็นวิวภูเขานะครับ อันนี้มี เฝ้าไว้ทั้งสี่ทิศนะครับ เดี๋ยวเดินวนๆดูนะครับก็เป็นจุดชมวิวนะครับ บนภูเขา โอเค อ๋อตรงนั้นจะแดดแยงตานะครับ ครับเจดีย์นะ พระธาตุไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ด้านในครับด้านล่างก็ด้านใน ครับก็เดินวนๆไปครับ ข้างหลัง ท้าววิรุฬหโกก็มีพระพุทธรูปนะครับ ทั้งสี่ทิศนะครับ ก็เดินขึ้นมาไม่สูงมากนะครับ นี่ นะครับ ท้าววิรูปักโขนะครับ ไหนไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ
อันนี้ก็
ครับข้างบนนี้เป็น พระมหาเจดีย์เทพนิธากรนะครับ นะครับก็จะมี ยักษ์เฝ้าปกปักสี่ทิศนะครับ ก็มีพระพุทธรูป แล้วก็ข้างบนก็เป็น พระมหาเจดีย์นะครับ
ข้างบนเป็นพระมหาเจดีย์นะคะ นี่ก็ ดูวิวด้านโน้น ถ่ายรูปไหม
ข้างบนก็จะเป็นเนี่ยครับวิวภูเขานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของวัดป่าสว่างบุญแล้วครับ นี่นะ อันนี้เป็นทีมงานที่มาด้วยนะครับ
สวย วิวสวย
วิวสวยมากครับ
ด้านนู้น
ด้านนู้น
มี ต้นไม้เต็มเลย
มีอะไรบ้าง อ่ะไปดู เมื่อกี้ก็เดินไปแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไปเดินดูอีกนะครับ
ภูเขาเขียว
เพราะว่า ภูเขานี่จะ เขียวเข้มเขียวอ่อนนะครับ นะครับมีทั้งเมฆที่แบบว่ากำลัง ครึ้มๆอยู่นะครับตรงนี้เป็นจุด ชมวิวที่สวยนะครับ ระวังไม่รู้ว่ามีสีหรือเปล่านะ ไม่มีนะโอเค หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสามโอเค นี่ครับอันนี้ก็เจดีย์นะครับก็แล้วก็วิวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปจาก จุดนี้นะครับเดี๋ยวก็จะเดินลงไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะเดินลงไปที่รถนะครับก็ตรง
จริงๆก็ไม่ได้อยาก
จุดนี้ก็ มี เจดีย์กับวิวนะครับ นี่นะครับก็จากเจดีย์ด้านบนนะครับเราจะลงนะครับ
ไม่สนใจเราเลย
ระวังทับ น้องหมาบาเซนจินะครับ นี่เราจะ ลงภูเขานะครับ
ช้าแล้วกัน
อันนี้ก็ จะให้ดูทางนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับโอ้ตรง ขวาครับจะมี เศียรพระนอนอยู่นะครับ
นอน
แต่ว่า ถ่ายทางลงก่อนนะครับ ก็ เสียวๆรถสวนนะครับนี่ก็ต้อง เบรกจึกเบรกจึกนะครับ
เยอะๆ
โอ้เบรกจึกเบรกจึก นี่ก็อากาศหนาวมากเลยนะครับ แอร์ในรถ
อากาศหนาวแล้วอยู่เสื้อกันหนาวได้
อืบระวังขวาอืบ โอ้ อืบ
ได้แล้ว
ลงแล้วนะครับแล้วก็ เลี้ยวซ้ายครับ
มอเตอร์ขับ
กลับมาที่
โคตรน่ากลัว
เจดีย์
เนี่ยน่าจะไปทางซ้ายได้พี่เลยหมายถึงว่าซ้ายข้างหน้า
อ๋อซ้ายข้างหน้าน่าไปได้
ก็จะชน ครอบครัวหรือเปล่าไม่นะครับ ทางเข้า300 เมตรนะครับอันนี้เราขับรถในวัดนะครับ ก็วัดบนเขาก็ให้บรรยากาศร่มรื่น วัดใหญ่นะครับ นี่ บรรยากาศ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงวันหยุดนะครับรู้สึกว่าจะเห็น รถนักท่องเที่ยวด้วยกันนะครับอยู่ตรงนั้นแล้ว ก็ บรรยากาศ นี่ครับอันนี้เป็นองค์พระนอนนะครับ เคยมาเมื่อ7ปีที่แล้วนะครับก็
แต่เป็นสีทอง
รู้สึกตอนนั้นยังเป็นส่วนหัวใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้เคลือบสีทองนะครับ
เนี่ยมียางมัดผมปะ
นี่นะครับก็มี
ไม่แน่ใจแล้วนะ
หลังคา เจอหลังคาเขียวๆบังนิดนึงครับ